สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแพรวอีกแล้วนะคะ พบกับแพรวแน่นอนค่ะ แพรวมีอะไรดีๆมาบอกต่อนะคะ วันนี้ค่ะแพรวจะพาทุกท่านนะคะ มาถ่ายรูปจาก แอป ExpertRaw ของเรานะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแอปนี้อยู่ในโทรศัพท์นะคะ สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ Galaxy Store ของเรานั่นเองค่ะสำหรับเจ้า ExpertRaw ของเรานะคะ ดีอย่างไรนะคะ ดีตรงที่ว่าภาพที่เราได้เนี่ยจะไม่มี เอ ไอ ช่วยในการตกแต่งรูปหรือว่าบีบอัดรูปภาพของเราเลยนะคะ จะเป็นไฟล์ดิบๆเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถนำภาพที่ได้จากเจ้า ExpertRaw นะคะ ไปตกแต่งในแอป Lightroom ได้เลยค่ะ ก็แอป Lightroom นะคะ จะเป็นแอปที่คู่กันกับ ExpertRaw นะคะ ในการตกแต่งภาพ ภาพที่ได้จาก ExpertRaw ค่ะ เป็นข้อมูลดิบๆ พอเรานำไปแต่งในแอป Lightroom นะคะ ภาพที่เรานำไปแต่งเนี่ยมันจะไม่เสียรายละเอียดเลย เพราะว่าถ้าเราถ่ายภาพจากกล้องโทรศัพท์ทั่วไปนะคะ มันจะมี เอ ไอ ช่วยในการตกแต่งแล้วก็บีบอัดไฟล์รูปภาพของเราไปแล้วนะคะ เวลาเรานำไปตกแต่งเนี่ยภาพอะจะสูญเสียรายละเอียดนั่นเองค่ะ แล้วก็แอป ExpertRaw ของเรานะคะ ไม่ได้มีดีแค่ถ่ายภาพนะคะ ก็ยังสามารถถ่ายภาพซ้อนทับได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างขึ้นให้ดูท้ายคลิปนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นกระแสตอนนี้ก็คือถ่ายดวงดาวนั่นเองค่ะ ExpertRaw นะคะ ที่ถ่ายดวงดาวเราจะเรียกว่า Astro Photo นะคะ ก็สามารถถ่ายดวงดาวได้สูงสุด สิบ นาทีเลย แล้วก็ยังมี เอ ไอ ช่วยบอกกลุ่มดาวได้อีกด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้แพรวไม่ได้มาสาธิตในการถ่ายดวงดาวนะคะ เพราะว่าการถ่ายดวงดาวของเราเนี่ยพื้นที่รอบตัวของเราเนี่ยต้องมืดสนิทนะคะ ไม่มีแสงไฟรบกวนเลยนะคะ แล้วเราต้องใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยในการตั้งโทรศัพท์ของเรานะคะ ให้ถ่ายดวงดาวแบบนั้นนะคะ เพราะว่าการถ่ายดวงดาวเนี่ย ต่ำสุดอะเขาจะใช้เวลา สี่ นาทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างการถ่ายดวงดาวท้ายคลิปให้เช่นกันค่ะ ต่อไปเราจะไปดูการสาธิตการถ่ายภาพจาก ExpertRaw กันเลยนะคะ ไปดูกันเลย
เมื่อเราเปิดหน้าแอป ExpertRaw ขึ้นมานะคะ หน้าตาเขาจะเหมือนดังภาพที่ปรากฏให้ดูเลยนะคะสี่เหลี่ยมไขว้กันก็คือการถ่ายภาพซ้อนนะคะ สามารถถ่ายได้ สองถึงเก้า ภาพเลยก็รูปที่เห็นนะคะก็จะเป็น Astrophoto นะคะ การถ่ายดวงดาวนั่นเอง สามารถถ่ายได้ตั้งแต่ สี่ นาที เจ็ด นาที แล้วก็ สิบ นาทีค่ะ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็อันนี้แพรกดแสดงให้ดูนะคะ เป็นการแสดงบอกหมู่ดาวให้เรารู้นั่นเองนะคะ อันนี้แพรจะมาถ่ายรูปปกติผ่าน ExpertRaw นะคะ ไอ เอส โอ ที่แพรวกดนะคะ ก็จะเป็นการปรับค่าแสงนะคะ มืดเข้มสว่างอะไรเงี้ยเราสามารถปรับได้เลยตามใจชอบนะคะพอเรากดถ่ายรูปแล้วนะคะ ไฟล์ภาพที่ได้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ RAW นะคะ เขาจะขึ้นมาเลยมุมขวาว่า RAW นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟล์ภาพปกตินะคะ เขาจะอยู่คู่กันเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูภาพกันดีกว่าค่ะ ภาพที่ได้นะคะ ภาพซ้ายมือคือภาพจาก ExpertRaw นั่นเอง ตรงกลางคือเราไปแต่งแอป Lightroom แล้วนะคะ แพรแค่ปรับ auto เฉยๆ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องปกตินะคะ อันนี้เป็นการถ่ายภาพซ้อนค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายดวงดาวนะคะ อันนี้ ท่านผู้ชมสนใจนะคะ สามารถไปถ่ายได้เลยทำตามได้เลยนะคะ ใช้ง่ายค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ ขอบคุณ